บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปโพตัญจะ มหาราชาตวังมัง โปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสักโกปัญชัง ทัสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนา ชนานะเยมะมณีจินดาปิยัง จะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกัตตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตะ มังวรังอิตัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตะมังวรัง ปริลาหูปะสะมะนังธัมมะเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาภูปะสะเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตะมะลัง อุตตะมะลังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโลคาวูปะมะสเมตุเต บทที่เจ็ด พุทธานุสติรอบสอง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโว เยสักโคปัญชัง ทัสมิงกินเนวะทัตตาปิทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยม มณีจินดาปิยัง จะทะนังสัพพะเตสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบ สักกัตตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวูปมะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตถะ อุตตมลังวลัง อุตตมังวลัง ปริลาหูปะสะมะนัง สะมะนังธัมมะเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปาหุเนยัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต บทที่เจ็ดรอบที่สาม พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทา สังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปะ ปะโพตัญจะ มหาราชาตะวัง มังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโกปัจฉัง ทัสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภัง ชนาชนานเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพพะเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวูปะ วูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสมนังธัมมะเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต